The 92nd hour.
เทศกาล Festival
เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่เจอกันหลายวันเลยนะคะ วันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมาไปเที่ยวไหนมาบ้างคะเนี่ย
ก็ไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดมาค่ะ แล้วก็ไปแช่น้ำพุร้อนมาค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
ลำปางค่ะ แล้วกี่ล่ะคะไปเที่ยวไหนมา
ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ กิอยู่บ้านนอนหลับพักผ่อนค่ะ
เอ๊ะ แล้วแพทริกกับเอมม่ามาหรือยังคะ
มาแล้วค่ะ งั้นเราไปฟังพวกเขากันดีกว่า ว่าวันหยุดที่ผ่านมาเขาไปไหนกันมาบ้าง
Conversation. What do you do during Christmas?
I usually stay home with my family and have dinner together.
I always think of Santa Claus when Christmas is coming.
Me too. Even if we know that our parents put the present in our socks, we still love Santa Claus.
Sure, he is a Christmas symbol.
What do you do in New Year?
I usually go to the church and visit my grandparents.
I like to hold a feast for orphans.
Oh, you are very kind.
อย่างที่ทุกๆคนทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าคริสต์มาสของชาวต่างชาติถือเป็นเทศกาลเทศกาลหนึ่ง และมีตำนานเรื่องซานตาคลอสที่จะมาให้ของขวัญกับเด็กๆ โดยจะนำของขวัญใส่ไว้ในถุงเท้า ซึ่งจริงๆแล้วพ่อแม่ต่างหากล่ะคะที่เป็นซานตาคลอสตัวจริง แต่ยังไงเด็กๆก็ยังรอคอยซานตาคลอสทุกปีทุกปีค่ะ
ตอนกิเป็นเด็กๆนะคะ กิก็คิดว่าซานตาคลอสมีจริงค่ะ แต่ตอนนี้กิก็รู้แล้วค่ะ ว่าใครกันแน่ที่เป็นซานตาคลอสตัวจริง
วันนี้นะคะ เราจะพูดกันถึงเรื่องเทศกาลค่ะ กิชอบเทศกาลอะไรคะ
กิชอบเทศกาลตรุษจีนค่ะ เพราะว่าที่บ้านกิมีเชื้อสายจีน พอถึงวันตรุษจีน พวกผู้ใหญ่ก็จะแจกอั่งเปาให้กับเด็กๆค่ะ
ไม่ต้องบอกก็รู้เลยนะคะ ว่าชอบตรุษจีนเพราะว่าได้อั่งเปานี่เอง
พีชเนี่ยรู้ทันทุกทีเลย ไม่เอาละค่ะ มายกตัวอย่างสำนวนที่เราใช้ถามเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในเทศกาลต่างๆ ให้เพื่อนๆฟังกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะคือ What do you do during Christmas หมายถึง คุณทำอะไรในช่วงวันคริสต์มาสคะ และตัวอย่างที่สองนะคะคือ What do you always do in New Year แปลว่าคุณมักจะทำอะไรในวันปีใหม่คะ
และสำนวนที่ใช้บอกเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในเทศกาลต่างๆก็มีดังนี้ค่ะ
I like to decorate a Christmas tree and sing songs at the church หมายถึง ดิฉันชอบที่จะตกแต่งต้นคริสต์มาสและร้องเพลงที่โบสถ์ค่ะ หรือ I always go to the church in New Year หมายถึง ดิฉันมักจะไปโบสถ์ในวันปีใหม่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นชาวไทยพุทธอย่างพวกเรานะคะ ก็จะบอกว่า I usually go to the temple with my family แปลว่าโดยปกติ ดิฉันจะไปวัดกับครอบครัวค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้าง แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในบทต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ